พิธีกรรมนี้นะครับอาจจะใช้ภาษาที่อาจจะดูหยาบคาย ใช้ภาษาพ่อภาษาแม่แต่ในพิธีกรรมจริงๆใช้ภาษาแบบนี้จริงๆนะครับ
ซูซีซูซี ฮีหอยฮีไง ฮีดำดำฮีผู้ใด ฮีคุบาสยาม ซูซีซูซี ฮีเล็กฮีไง ฮีผู้ใดก็ว่าใหญ่ใหญ่ ใหญ่ตั้งฮีฮีดิบฮีคุบาบ้านทุ่งโมน
ในพิธีกรรมพื้นบ้านนะครับใช้ภาษาแบบนี้จริงๆนะครับเพื่อให้
ไปก็จะเป็นที่เหยียบหิ้งนะครับ
พิธีการต่อไปเป็นพิธีการเหยียบหิ้งเหยียบหอ เพื่อ เป็นการเป็นสัญลักษณ์ ของการผ่านพิธีกรรมนะครับเราก็จะได้ เอาหิ้งหอเข้าประจำที่หรือว่าประจำบนที่สักการะบูชาบนบ้านนะครับ
โอ้ย ค่อยสิมนต์สาลาขึ้นหิงไม่ย่อขึ้นหอดอกไม้ไผ่ ความเจ็บเจ้าอย่าได้ความไข้เจ้าอย่ามีเลยนาง โอ้ย สามสิบปีอย่าได้ลงดอกจากเงินสามสิบเถินอย่าได้ลงดอกจากบ้าน อย่าไปหยิกผู้นั้นอย่าไปคันผู้นี้เด้อสีดาเอ้ย คันแม่เจ้าว่าอยากได้หยิกดอกไม่ยอ คันแม่นว่าโอ้เจ้าอยากได้หอดอกไม่ไผ่ ว่ามาไว้ไว้เด้ออา <laughs>